วันนี้แพมมีหนึ่งความลับจะมาบอกคุณ เราจะวางตัวยังไงดีกับลูกค้า เราจะคุยกับลูกค้ายังไงดี ให้ปิดดีลง่ายๆ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แพมจะเล่ามาจากประสบการณ์ของแพมเอง คุณรู้ไหมว่าตัวแพมเองแต่ก่อนเป็นแม่ค้า แล้วก็ขยับตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจ ทุกครั้งที่แพมคุยกับลูกค้า แพมไม่ได้บอกลูกค้าว่า ฉันเป็นเจ้าของร้าน แต่แพมบอกลูกค้าว่า สวัสดีค่ะ เป็นแอดมินนะคะ เราคุยกับลูกค้าให้ลูกค้าอยู่เหนือเรา เหมือนเราเองตัวเล็กๆ เราไม่รู้เรื่องอะไรค่ะ เป็นแอดมินแค่นั้นค่ะ เป็นพนักงานไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าการที่แพมใช้สูตรนี้ แรงกระแทกน้อยมาก ลูกค้าไม่ด่า ลูกค้าเขาไม่ต่อรองอะไรเราเยอะ อสังหาก็เหมือนกันค่ะ เวลาคุณไปเจอลูกค้านะ ให้คุณแต่งหน้าได้ แต่งตัวให้มันสะอาดให้มันคลีนได้แพมเคยถามเซลล์พันล้าน คุณรู้ไหมคะ เขาไม่ใส่แหวน นาฬิกาเนี่ยไม่ใส่ สร้อยก็ไม่ใส่ค่ะ มีแค่แบบว่าใส่แค่ชุดพนักงาน แต่ยอดโอนเป็นพันๆล้าน คุณรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงโอนได้ขนาดนี้ เพราะว่าความลับของเซลล์คนนี้คือเขาทำตัวธรรมดาค่ะ แล้วลูกค้ารู้สึกว่าเหมือนอยู่เหนือเขา แต่ถ้าวันนี้คุณแต่งตัวดีอ่ะอยู่ที่นี่5 บาท แหวนอยู่ตรงเนี้ย5 กะรัต เวลาลูกค้าเห็นคุณอีนี่รวย กูจะซื้อกับมันทำไมวะ กูจะปิดเช่าปิดดีลกับมันทำไมวะ มันรวยอยู่แล้ว มันขับ BM อยู่แล้ว